สิบวิธีสร้างวันสุขและสำเร็จทั้งวัน กี่คนในที่นี้ครับ ที่เวลาไปทำงานเนี่ยไม่อยากจะตื่นเช้าเลย เวลาไปทำงานก็รู้สึกว่าอึดอัด อยากจะดูเวลาตลอดเลยว่า เมื่อไหร่จะเลิกงาน เมื่อไหร่จะวันหยุดนักขัตฤกษ์จริงไหมครับ แบบนี้ไม่มีความสุขแล้วก็ยังไม่สามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในการทำงานนะครับ สิ่งสำคัญวันนี้โอป้าจะมาบอกสิบวิธีที่คุณจะสร้างวันสุขและสำเร็จทั้งวันได้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยให้คุณดึงดูดพลังงานดีๆ เรื่องดีๆซะก่อน โดยการ gratitude หรือว่าขอบคุณทุกสิ่งที่คุณจะนึกถึงได้ และอันดับแรกนะครับ ให้คุณขอบคุณลมหายใจที่คุณยังมีชีวิตก่อน จากนั้นก็นึกถึงทุกอย่างเท่าที่คุณจะนึกได้ครับ อย่าเพิ่งดื่มน้ำอย่าเพิ่งลุกจากที่นอน ให้คุณเนี่ยพูดมาในใจ และรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ สิ่งสำคัญนะครับ ตอนเช้าเนี่ยจิตรู้สำนึกเนี่ยยังไม่ทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตู ไปสู่ความสำเร็จของคุณ คุณสามารถป้อนสิ่งดีๆในตอนเช้าครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ ทำทันทีครับ และข้อที่สองครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยหลังจากที่คุณขอบคุณ คุณจะเก็บที่นอน พับผ้าปูที่นอนต่างๆ ผ้าห่มต่างๆ จัดหมอนต่างๆให้เป็นระเบียบครับ สิ่งสำคัญคือตอนเช้าเนี่ยถ้าคุณจัดระเบียบตัวเองได้ ก็จะเหมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของทหารนะครับ ก็คือว่าตื่นเช้ามาทหารเนี่ยเขาเคารพตัวเองและรู้สึกสำเร็จ ด้วยการที่พับที่นอนครับ สิ่งสำคัญเรื่องนี้มันเรียบง่ายมาก แต่ไม่ใช่ทุกคนครับ ที่จะพับผ้าห่มหรือว่าอาจจะจัดหมอนให้เรียบร้อย สิ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องเรียบง่ายมาก ซึ่งคิดว่าพี่ๆน่าจะทำได้ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าแค่จัดที่นอนเนี่ยทำไมต้องมีความสุขและสำเร็จล่ะ เพราะนี่เป็นเรื่องที่สองครับ หลังจากที่คุณขอบคุณ คุณจะเก็บที่นอน นั่นคือการเคารพตัวเอง และนั่นคือเรื่องที่เรียบง่ายครับ และคุณทำมันเสร็จแล้วด้วยวิธีเรียบง่าย เวลาที่คุณจะเทรนสมองนะครับ เกี่ยวกับด้านความสำเร็จ จิตใต้สำนึกเนี่ย มันไม่มีหูตาจมูกปากครับ แค่คุณขอบคุณเสร็จ และคุณจัดที่นอน นั่นแหละครับ คุณกำลังเทรนสมองให้รู้จักคำว่าสำเร็จและทำจบครับ อย่างน้อยก็สองเรื่องแล้วที่คุณทำจบตอนเช้าใช่ไหมครับ ข้อที่สามครับ จัดระเบียบร่างกายของคุณซะก่อน ไม่ว่าคุณจะนั่งหรือยืนเนี่ย ขอให้นั่งตัวตรงหรือว่ายืนตัวตรงนะครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็คือการยืนครับ ยืนตัวตรงแล้วก็ยกมือขึ้น แกว่งมือไปมาซ้ายขวาหรือว่าหน้าหลังก็ได้ครับ สิ่งสำคัญคือคุณจะ movement ร่างกายตั้งแต่เช้าเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีพลังงานดีๆ แล้วก็ย้ายโฟกัสจากการที่คุณง่วงนอน เพิ่งตื่นนอน ไปสู่การ active การ movement ร่างกาย การยืนตัวตรง การนั่งหลังตรงนะครับ ก็ช่วยจัดระเบียบพลังงานของคุณได้ครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคุณทำได้เนี่ย มันจะช่วยจัดระเบียบความคิดคุณด้วยเช่นเดียวกันครับ ข้อที่สี่ครับ ใส่ self-talk หรือว่าคำยืนยันดีๆให้กับตัวเอง เช่น ฉันเป็นคนเก่ง วันนี้การทำงานของฉันจะราบรื่น วันนี้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่จากลูกค้า วันนี้ฉันค้าขายดี วันนี้ฉันสุขภาพแข็งแรง เป็นต้น สิ่งสำคัญเนี่ย self-talk เป็นสิ่งเล็กๆนะครับ ที่อยากจะให้คุณพูด หลังจากที่คุณเนี่ย movement ร่างกาย คุณเชื่อไหมครับว่า ถ้าเกิดว่าตอนเช้าเนี่ย หลังจากที่คุณ movement คุณป้อนอาหารสมองดีๆ ร่างกายจะจดจำครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำได้ คุณอาจจะอ่านหนังสือก็ได้ครับ สักหนึ่งหน้าหรือว่าหนึ่งประโยคดีๆ ที่ช่วยให้คุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจครับ ข้อที่ห้าครับ เพิ่มอาหารสมองด้วยการฟังนะครับ เช่น ฟังโปรแกรมจิต ฟัง podcast ที่มีความรู้และเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยไปเปิดข่าวแล้วก็ฟังข่าวลบเลยนะครับ และที่สำคัญตื่นเช้ามาเนี่ยอย่าเพิ่งไถฟีดข่าวดูเรื่องชาวบ้านครับ ให้คุณเสพ podcast หรือว่าโปรแกรมจิตเข้าไป หรือบางคนจะเป็นอ่านหนังสือเหมือนข้อสักครู่ก็ได้นะครับ ข้อที่หกครับ หลังจากที่คุณเติมอาหารสมองเรียบร้อยแล้ว คุณจะ recheck ตัวเองด้วยการที่ทบทวนแผนว่าเมื่อคืนก่อนนอนเนี่ย คุณวางแผนอะไรสำหรับวันนี้ คุณก็ทบทวนแผนครับ อ๋อ ฉันต้องทำงานห้าข้อนะ ห้าเรื่องวันนี้ให้จบ คุณก็แค่ทบทวนว่าวันนี้ what do I do ฉันต้องทำอะไรบ้าง และคุณนะครับก็ลงมือทำตามแผนของวันทั้งวันครับ ข้อที่เจ็ดครับ หลังจากที่คุณล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ในตอนที่คุณแต่งตัว คุณอาจจะใช้ self-talk เล็กๆกับตัวเองก็ได้นะครับ เช่น ฉันเนี่ยขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่ ทำให้ฉันเนี่ยดูดีแล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้เยอะเลย ฉันขอบคุณที่ฉันมีบ้านอยู่ ฉันขอบคุณที่ฉันมีเสื้อสวยๆใส่ อะไรก็แล้วแต่ครับ พยายาม self-talk ให้มากที่สุด ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะต้องป้อนโปรแกรมครับ อย่างที่บอกนะครับ เมื่อคุณ active จากภาษากาย มี self-talk ดีๆ แต่ในระหว่างที่คุณอาบน้ำแปรงฟัน บางคนก็รู้สึกว่ายังมีอาการเอื่อยนิดหน่อยครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเติมคำขอบคุณหรือว่าพูดถึงตัวเองในแง่ดี ในตอนที่คุณแต่งตัวไปด้วยครับ ข้อที่แปดครับ หลังจากที่คุณอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว คุณจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพครับ และสิ่งสำคัญเนี่ย อาหารที่ดีเนี่ยควรจะเริ่มจากการดื่มน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้ครับ สิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าคุณปรับสมดุลด้วยน้ำแล้วแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสดชื่นครับ ไม่ควรกินน้ำเย็นนะครับในตอนเช้า และสิ่งสำคัญเนี่ยอาหารของคุณเนี่ยควรจะเป็นอาหารที่มีคุณภาพ ช่วยให้คุณสุขภาพแข็งแรง อาจจะเป็นเนื้อนมไข่ แล้วก็กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ยังไม่ควรกินอาหารเผ็ดในตอนเช้านะครับ สิ่งสำคัญก็คือถ้าอาหารไหนเนี่ยที่เป็นอาหารขยะไม่ค่อยแนะนำครับ เช่นแฮมเบอร์เกอร์ หรืออาจจะเป็นเฟรนช์ฟราย อันนี้อยากจะให้คุณเนี่ยทานผักแล้วก็ทานเนื้อสัตว์ ทานไข่นะครับ ไม่ควรรับประทานเผ็ดจนเกินไปหรือว่าหวานจนเกินไปนะครับ เช่นน้ำหวานครับ หรือว่าน้ำส้มสายชู ถ้าเป็นกาแฟนะครับก็ต้องเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล หรือว่าถ้าคุณจำเป็นต้องใส่นมหรือน้ำตาลเนี่ยใส่ให้น้อยที่สุดครับ เพราะว่าความหวานนี่แหละครับทำให้คุณเหนื่อยล้าระหว่างวันครับ และข้อเก้าครับ ฝึกสมาธิจดจ่อด้วยการอยู่กับปัจจุบัน สิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขและสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือทำงานนะครับ อยู่กับปัจจุบัน เห็นในขณะที่คุณเห็น รู้ในขณะที่คุณรู้ เช่น พอคุณขับรถเนี่ยก็ตั้งใจขับรถไม่เหม่อลอย พอคุณเข้าออฟฟิศต้องทำงานก็คือทำงานไม่ใช่ว่าไถโซเชียลมีเดียไปแล้วก็ทำงานนะครับ และสิ่งสำคัญเนี่ยในการที่คุณจะมีความสุขคือไม่ยุ่งเรื่องของใครครับ นั่นคือการโฟกัสที่แท้จริง เวลาทำงานเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ เมื่อคุณโฟกัสกับงาน แล้วคุณทำมันจบ คุณทำมันสำเร็จ คุณจะเริ่มสร้าง self-esteem ให้กับตัวเอง คุณจะเริ่มยอมรับตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณสร้างวินัยเล็กๆที่คุณเนี่ยรู้สึกสำเร็จและอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตรงนั้นจริงๆ งานนั้นจริงๆ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากเลยครับ เพราะว่าคุณทำมันจบ และถ้าเกิดว่าคุณลองคิดดูสิ หนึ่งปี สองปี สามปี หรือทุกๆวันเนี่ย คุณทำงานจบเนี่ย แล้วก็ทำงานสำเร็จ คุณจะรักตัวเองมากขึ้นไหม คุณจะรู้สึกว่ากังวลหรือเครียดไหม คำตอบก็คือไม่มีครับ หรือว่ามีน้อยมากๆ เพราะว่าคุณทำทุกอย่างจบ และคุณเคารพตัวเองมากขึ้นครับ ข้อที่สิบครับ ชื่นชมตัวเองและชื่นชมคนอื่นครับ ในระหว่างการทำงานเนี่ยเชื่อว่าคุณจะต้องมีส่งผลงานบ้าง เพื่อนๆเนี่ยส่งผลงานบ้างใช่ไหมครับ ถ้าใครประสบความสำเร็จหรือทำงานสำเร็จ เราก็ชื่นชมพวกเขา มองดูพวกเขาเป็นตัวอย่างที่ดี และแน่นอนครับ เมื่อคุณเองก็ทำประสบความสำเร็จ เช่น คุณทำงานจบ ก็ชื่นชมตัวเองครับ การ celebrate เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับ เฉลิมฉลองให้กับตัวเอง หรือว่าชื่นชมตัวเอง มันจะช่วยให้คุณเนี่ยสร้างความรู้สึกสำเร็จได้มากขึ้นครับ ยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณสำเร็จมากเท่าไหร่ คุณยิ่งอยากทำให้ดีขึ้นมากเท่านั้นครับ และนี่เป็นเรื่องดีๆที่คุณสร้างได้ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา จนไปถึงระหว่างวัน จนไปถึงเข้านอนครับ คุณจะโฟกัสแค่การดึงดูดสิ่งดีๆด้วยการขอบคุณ ชื่นชมให้มากที่สุด และมีสมาธิจดจ่อ อยู่กับตัวเองจริงๆครับ มีกี่คนในที่นี้ทำกี่ข้อได้บ้าง พิมพ์แชร์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ